สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้มากินต้มไก่เด้อพี่น้องต้มไก่สร้างลี่ซื้อมาฝากไอ้อ้นใหญ่พี่น้อง แต่กินนำกันหลายคนนี่แหละ
เฮียดิเฮียดิ
อ้นใหญ่
เฮียแล้วอ่ะ
เออเฮีย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
ต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ
เอารีบเผาฮะ
เปิดกระตุก
เช้าเข่าค่ะ
เดี๋ยวให้
ใหญ่
แขนแขน
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้ำเฮ็ดน้ำก็งมเบิ่งเลย
โอเค
เออกินอะไรเนาะ
ไปเออกินเขากันพี่น้องต้มไก่
โอ้แซ่บเว้ยฝีมืออ้นน้อยเนาะ
มืออ้ายเจ้าแล้วตื่นตื่น
คอยนัว
โอ้ยเขาเนาะเสียดายเด้เนาะไปซื้อทางเวงก็เรียกเลย
หนึ่งล้านเลยเลย เพื่อมาป้อมเลย
มันก็ทำ
โอเคมันรถไปเลย โอ้แล้วมันคือหมูเลย
แม่ปรับเลย
เปิดมันคอเขาดุเลย โอ้ยมีบอกเขาเนี้ยเหลือบ่วะ
หนึ่งเขาลายอยู่ได้แต่ละมือเลย
ก็บริเรือได้เห็นสื่อนั่นแหละ
หมดเลยเนาะเนาะ
หักสูตรไว้ไวเขาอันนี้ค่ะอย่าเศร้าเสยเดี๋ยวเขาเม็ดในหนึ่งซื้อมาเลยบัด
เขาเก่าเลย
สูตรก่อนนะซื้อมาหางามงาม
โอ้ย
โอ้
เยอะมันโอ้ปักไฟดูดมันหมดจ้ะ
เออมันสดเลย
เออไฟสดเพิ่น
แม่นหรอ
ไฟสด
ไปก่อน
แล้วหาหน้าเพื่อนเดินมา
เตือนเด้อจะไหนคนเหยียบนะครับ
ระวังเดี๋ยวดินไปใส่เลย
ระวังในอ้นน้อย
ได้อยูเท้าใส่เกิด
ระวังเลยไปเลย
ระวังไหม
ไปโดนเอาก่อนเลยจะมาจับไปจับจับแสดงซะ
นั่งอยู่
นั่งอยู่ นั่งอยู่
จะไปนัด
เดี๋ยวมัวดำกัดมัน
มันบ่เขาเงินเจ้า
ถามเจ้าดูว่าเรือบ่เขาคน
ตับ
เพื่อนคนทั้งหนุ่มเขา น้อยเลย
ลายอยู่เพื่อนเขา
จะไปเจอ
นั่นก็มันประมาณเนาะ
น่าจะเอาจิ๊บเข่ามาผ่า
เรื่องหนึ่งก็
เพื่อมา
จิ๊บเข่าที่มือเขา ทานเองเลย
นัวเลยเนาะ เห็นแล้วกัน
จะเอาตอนมันจำอันนี้เอาเด้อ
มีไปได้เงียบๆเลย
ต่างมันก็กินเก่ง
เป็นยานาง
มาเด้อจ้าพี่น้องเลยจะเห็นบ่เห็น
หัวบัดมือมัน จะลอย
ไก่สร้างลี่เอามาสู่เอ้ยอ้นกินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นซื้อมาตั้งสองตัว
ไปต้มไปเย็น
คนถือเลขพี่น้องคนถือเลข
มาเด้อจ้าพี่น้อง
คือให้ไม่พุ่ง
ใช่
ฝากติดตามเด้อสร้างลี่พาทำ
ถือว่า คือ ถือว่าบำรุงไอ้บำรุงไม่พุ่ง
สู่คนสู่คน
แม่นบอกลงไปพุ่งเรียนสดเอาสดเอาจะได้ เรียนสดเอาสดเอา
เอาไม่ยังกระโยนมาแต่แม่ปุ้งได้ยังไง
บอกเขาบ่มีแม่ปุ้งนี่บ่ได้กินได้นี่
ข้าง ข้างๆไม่พุ่งกับบ้านมัน
ว้าวได้กินอยู่ถูกบาปเขา
คนขางเครื่องกระวานน้ำเลยนะ
เอาเมื่อ ว่าจะกินข้าวไปเลย
ดูช่องแฟมิลี่ดีกว่าช่องข้างบ้าน
เออ อันนี้มันจ้า
มาเม่นช่องข่อยโดยตรงรถ
มันช่องคนใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ขอไปต่อกันอีกแล้ว
อืม
ส่วนน้องนัดน้องนัดอีก
สง
ช่องน้องนัดอีก
สงสัยมืดมนนี่ลายจังแซ่บเนาะ
เออเป็นดราม่าส่งเด็กน้อยเนาะ
บอมีต่างมันกระทินมาเนี่ย
นัวเนาะ
มันบอกขามดิ
อืมแบบขาม
ต่างมันกระทิน
อืมถอดก้อนไอ้ล่ะจะมาเชื่อนี่มันถอดได้
อ่อน
โอ้ยเป็นไงเนาะ
อืมนะ
นี่ก็อ้วนนะ
อย่าพาไว้หน้าอย่าพากินก่อนโอ
โอ้ส้ปอ
ย
ไม่อยาก
โอ้ย
อย่าพา
ย่านะนะ
มาแน่แน่บักเลย
มา โอ้ยเสียวเด้
เอากินไปกิน
ถอนออกเลยเด้เป็นถอนออกแล้วโอ้ยจะพอแล้ว
เป็นยัง
ผู้อยู่มอแล้วนี่สองคนนี่คนกันเป็นผู้ที่สาม
คอยปลอดภัยดอกก่อน
เดี๋ยวไปจะได้ถีบกันบ่แม่นเนาะ
พอต้องคอยจะจุดกันไปตั้งคนต่อไปเรื่อยนะ
เจลเด้อ
เอาผู้ท้ายได้ไพ่ไพ่เนาะ มันบอก
กูท่าแห้งก็หมู
ผู้ท้ายได้แหงกว่าหมู่
ลงทางท้ายเลยเนาะ
อืม
นี่เราจับกับไปกูคนจะกันได้อยู่
ลงท้ายได้แหง
ยื้อจ้ำเอาเด้อเจลเด้อ
ถ่ายเป็นมุนน้ำกันอยู่นี่นะ
เอาไก่จ้ำเอา
ยังบอกว่าตอบมากิน ก็บอกมาตัดสายไป
นาคบไพ่ไพ่มันแม่
บ่มามันน่ะ
มันเป็นอันนี้จะได้แล้วตั้งแต่อยู่นี่ยันมากัดมาแล้ว
เห็นมากัดอยู่ต่ำเลย
เอาอันผู้เด้อเฮ้ยบัดนี้ฮะต่อสายไฟขึ้นเทิงหลังคาเฮือนผู้เด้อ
แล้วพี่น้องได้กินน้ำกันพี่น้อง
แซ่บแซ่บจ้า
มันแห้งกันนะแห้งใหม่ไปดูหน่อย เพราะว่ามันตอนฮอตเที่ยงมันมันแดดมันกล้าเนี่ย
เอากระเจียวใช่ไหมนะก็บอกว่าสิเปื่อยเจ้าก็ได้เปื่อยจังนั้นจังซื้อ
ฟังเลยครับพี่เนาะ
เห็นว่าก็ได้
ถือลังกะซีห้อนนะ เขาเดินดอกไฟเรื่อนเปิด
โอ้ยกินข้าวก่อน
อ่า
เออจักยามยามส่อมไพ่บ่เฮ้ยยามนี่
คนเมื่อยแล้วไฟสดคน
อืมเมื่อยเลยแล้ว
เมื่อยเลยคนไฟสดคน ฮะ คนมันมีแห้งลุกเลยเฮ้ย
อืม
อืม
เอาอีนี้ไหนก็เบิ่งมันก็
คือใจก็น่าไปคำนวณไปแหละช่องโตบ่หมดง่ายดอก
ใส่กระหน่าเข้านวลมาแล้ว
น้องก็ได้
มาเผาผมเมื่อก่อนเหรอ ข้าวเรียก
เรียกหลวงบ่
ธุระ
เรียกหลวง
ธุระสำคัญอยู่เป็นบ่ เขาเพื่อนเขาฟูงจังเลย
เป็นเฮากับคือกันหันแล้วเฮากับสิบอแล้วกับไผ
เนี่ย เนี่ยก็เด้อเนาะ
เอาเมื่อก็เด้ออ้นเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้
ไปสิว่าหยังกระยาเด้อไปก็เด้อ
อ แล้วมื้อหน้ามื้อหน้าจะออกมาหลินเจ้าอีก อ้นเอ้ยมาโตเราอยู่น้ำเด้ออ้นเอ้ย มาโตแล้ว
เขาให้ออกไปรวมเจ้าเด้อ
ว้า
โอ้ย
ย
เนี่ยมืดๆเลย
ไฟดับพี่น้อง ยับ เสียวนะ
ได้เอ๋
อีหยังอะนะวะ
เสียบไฟมาตอนหมด
กินรถโอ้ย
เสียบไฟมาเอาไปใส่เลยเหลือแต่หน้ามัน
ต่อไปใจหมดแล้ว
ปวดดอกกินใครคือสิไว้แท้
เสียบไฟมา ไฟมันดับปุ๊บเสียบมาปั๊บ ตอนหายตอน
เอาหมดแล้ว
ก่อนหายมองหลังเพิ่นหาบักหลายๆอย่างเงี้ยหายเมียยัง
หมดแล้ว
หอยปอกมาหันซะ
ปวดดอก
เพราะ แขนเฮามันสวนกันเลย
แขนยาวขายาว
โบแมนเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาเนี่ยมันกินมันเดินกัน
ใส่
ให้ปีศาจ
เอาไปเขา
คอยคุณครับ
ก็จะมานั่งนี่ก็มานั่งนี่ตอนนี้แหละ
ไม่เข้าเลย
เอาบ่เขานั่งทำโอ้
เอา
คืออยู่บอกไป
บ่มันจะตกไปมันเขาเรื่อง
อืม
ผสมกันเลยเหรอ
อ๋อเนาะ
ตอนนี้พี่กินต่อเรื่อน
อืมเขาเลยมากินเพื่อนเด้อ ลูกพี่กับบริตื่นแขกตื่นคนเลยมาเขามานั่งไว้
มาแบบโยม
มาเหมือนคุณโจม
มันดีแล้วเนาะ
ทำเลยมาเนาะ
อืมทำแบบ
หกโมงประมาณ
โทรบอกแต่ คุณกับ
หกโมงมันจะมา
ตอนเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเนาะ
เห็นอยู่นอกห้องแล้วอยู่
เห็นมันไม่ได้เบิ่งเวลา เห็นรู้ มันไม่ได้เบิ่งโมง
มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนมือนี้อบอุ่นหลาย พี่น้องมาเต็ม อาจจะน้องชายสุดหล่อบ่อยู่
ข้าวเรียกแล้ว
น้องชาย
อืมน้องชายสุดหล่อ
ขาดสภาพแล้ว
แซ่บเลยนัวเลยเนาะ
ไม่นัว
นัวเนาะ
แต่สมุนไพร
เคยมา
มาบ่าวแล้วเอาสมุนไพรมาใส่
นัวเลย มันกินแห้งนัว
มากับหัวแล้ว
จังกระทิน
ไปค่ะสอดกันอยู่กับยันหนังหัวกัน
หลังนัวด้วย
ต้มสุดนี้
ตัวนี้
ตาแบบนี้ มันตาเหมือนเป็นตาตูบเลย
ตัวนี้อย่างนี้
เอาแม่เสือแซ่บนั่น เนาะนาง นัวยังมามันนัวค่ะ
น้ำหมอยังไรแล้ว
น้ำก็บ่เหลือน้ำก็
น้ำหมอยังไรแล้ว
เดี๋ยวมันห่อไปงัว
มา
น้ำก็บ่เหลือค่ะ
ถึงห่อ
นัว
ปลูกไว้อยู่บ่อยู่หน้า
อยู่ไพ่บ่
เออ
บ่
เอาปลูกแล้ว
ก็ยังห่อหนึ่งพอยังบริวารอยู่นะ
ก็บ่หวานมันเสียแก
นั่นน่ะโอ้หวานกันนะ
วานจะบุญหกหก
เสียหยาให้เกิน
มาเสียออกเวิด
เสียงานพ้นงานเนาะ
อืม
เสียได้ที่มันอยู่ในแห่งเลย เราพูดมันบวิดขอยปวดแวบก็ได้ เสียแล้ว
นี่อย่างคือแบบตัวหวาน
อืม
ตัวมันห่อน
นี่นางอะไรดักเงินเล่า เขาเขาว่าออกมา
น้ำยังลายอยู่ จะเล็บมากินอะไรกัน ทำข้างไว้
กระโดดกระโดดนะ พุดน้ำแล้วนี่แห้ง
เด้อไปเอาน้ำมาให้สดเด้อ
น้ำมันอะไรแบบ
ปิดคลิปเรียนและย่อเลย
ย่อย่อเลย
ยอดเลยสด
โยจ่วยสดเลยเนาะ
มันสุดบ่ถึงใจนะบอกเลยมันบ่เต็ม
เนาะมันแซ่บหลาย
เพราะที่มาฮ้อนนี่ก็เหี้ยบ่ถึง
อาม่วนใส่นี่อ้าวยังมันเลยค่ะ
บ่หนึ่งมากกับไก่ ไก่เฮียก็วัวสาวไก่วัวสาวสองโตเลย
มันอืม มันมันเลยเนาะ
เราขอแล้วคนจีนน้ำหมักเลย วันยกตัวจนโอ้ยน้ำหนักเลย
เป็นหัวเช้า
เด้อหน้าตาเด้อ
น้ำอ้าว
อืมตอนหอนมาสด
อ่อนอ่อน
เป็นตัวนี้
น้ำนัว
เขาไม่พี่
พอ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 
ตอนนี้
น้องรัก
พอแล้วตอน ให้ลูกสาวเพิ่น
เดี๋ยวนี่ตักออกเลยเอามาโตด
เอาไป
โอ้จะบ่ลงมาเลยเนาะตักลง
ให้นัว
ลงมานี่หมดเนาะ
ให้ห่อนให้แซ่บสดแม่พวกเจ้าไปเนี่ย
โอ้บริสุทธิ์และตอนไหล
ตอนลง
งมตอนก่อนแล้ว
สดนะ
อยู่ตอนเมื่อบ่
คือเลยพี่น้องอาคมตัวจนผู้ความร้อน
อาคม อาคม
จับเลยบนในมือนอนได้เลยนะ
แซ่บเลยนะ
นี่ก็ทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้นะ
แซ่บนะอ้นเนาะ
เจ็บในบ่ฮ้อน
กินกำลังแซ่บๆเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้นมหาไซเด้อจ้าแล้วก็ทีมงานเนี่ยพี่น้อง
ปลากินจนหมดลืมหูลืมตาเลยเนาะ
วัด
ต้องสนามมาแซ่บเด้อพี่น้อง
บ๊ายบายแซ่บพี่น้องนะ
กระโตดเซโนบ่ บ่โตดเซโนแล้วก็สร้างรีพาธรรมเด้อพี่น้องเด้อกะหน้ากับตาอ้นสาวนางพาแซบ แม่น้อยพิมมารีบ่ คือเงียบแท้
แซ่บ สดนะ
เอาลาไปก่อนสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย